ซื้อแพ็คเสริมของเกมดีไหม ถ้าเกิดเราลบเกมหรือเปลี่ยนโทรศัพท์มันจะหายหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบ เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่ผมเต่า tccraft tv นั่นเองนะ อยู่เกม Space Flight กันอีกแล้วเช่นเคยนะ ก็วันนี้ก็จะมาไม่ได้มาเล่นแต่ว่าจะมาบอกว่าการซื้อแพ็คเสริมของเกม Spaceflight Simulator มันมันคุ้มค่าหรือเปล่า หรือว่าถ้าเราซื้อมามันจะหายไหมอ่า ซึ่งโอเค ผมจะมาบอกคุณตอนนี้เลย ซึ่งในส่วนของแพ็คเสริมของเกม Spaceflight Simulator จะมีอยู่ สี่ แพ็คด้วยกันนะ อย่างแรกนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับอ่าพวกขนาดสิ่งของต่างๆนะ ซึ่งถ้าให้ผมแนะนำว่าควรซื้ออะไรมากที่สุด คือซื้อส่วนแพ็คเสริมอันแรกนี้นะ เพราะแพ็คเสริมนี้มันใช้งานได้คุ้มที่สุดเท่าที่ผมซื้อมาเลย คุ้มกว่าไอ้สามตัวเนี้ยอ่ะ skin ผมก็บางทีผมก็ไม่ได้ใช้ ผมก็ใช้สีขาวด้านๆไปเลย มันก็สวยดีอยู่แล้ว หรือดาวผมก็ไม่ได้ไปดาวอื่นสักที ผมก็ไปแค่ดวงจันทร์แล้วก็สร้างสถานีจรวดสถานีอวกาศแค่นั้นเอง นานๆทีจะได้ไปดาวอื่นเนาะ แล้วก็ในส่วนของเอ่อไอตัวของ Sandbox Mode เนี่ย ผมไม่ได้ใช้เลย จริงๆ ผมไม่ได้ใช้เลย แต่ถ้าเราซื้อตัวนี้ เราก็จะได้ทั้งหมดเลย เซตเดียวได้หมดนี่เลย เนี่ย คุณลองอ่านดูดิ คุณซื้อตัวนี้ไปใช่ไหม คุณจะได้อ่า patch อันแรก skin patch อ่า แล้วก็ได้ คือได้ครบอะถ้าซื้อตัวนี้ตัวเดียว ซึ่งตอนผมซื้อผมก็ซื้อแค่ตัวนี้ตัวเดียวเหมือนกัน แต่ว่านั่นคือเมื่อตอนอ่าเวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม ซึ่งมันโคตรนานเลย ซึ่ง อืม ตอนที่ผมซื้อผมซื้อแค่ครั้งเดียว ผมจ่ายครั้งเดียวในราคาที่ค่อนข้าง ค่อนข้างถูกเลยแหละ อ่า เอาเป็นว่ากี่บาทผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู ผมซื้อแค่ครั้งเดียวแล้วผมซื้อเป็น patch ของตัวนี้ แล้วผมได้ครบทุก patch ครบทุกอย่างเลยโดยการจ่ายแค่ครั้งเดียว ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันบั๊กหรืออะไรนะ เพราะปกติแล้วอ่ะ เราต้องถ้าตามตามความเป็นจริงตามที่ผมเข้าใจนะ คือเราต้องซื้อสี่แพ็คนี้ส่วนขยายอ่ะ เราต้องซื้อทั้งสี่ทั้งสี่อันเลย นั่นคือสิ่งที่ควรจะเป็น เข้าใจใช่ไหม เพราะว่ามันมีสี่อัน แต่ว่าพอผมซื้อแพ็คนี้ ผมได้มาทั้งหมดเลย ถ้าถ้าอ่าดูใช่ใช่ มันก็ควรจะได้จริงๆแหละ เพราะว่ามันก็เนี่ยมีบวกตั้งแต่ patch แรกยัน patch ที่สามเลย แล้วก็ patch สุดท้ายก็ Sandbox Mode นี่ก็มีให้เหมือนกัน ซึ่งผมซื้อผมซื้อเป็นตัวนี้ แต่ว่าถ้าเกิดราคามันสูงเกินไปและให้ผมแนะนำผมก็แนะนำให้ซื้อตัวแรก เพราะว่ามันได้ใช้อย่างอื่นแทบไม่ได้ใช้เลย จริงๆ ปกติผมใช้ผมใช้อันนี้อันเดียวเลย อย่างอื่นแทบไม่ได้ใช้เลยก็ แต่ว่าถ้าอยากได้แบบครบเซต อันนี้ผมเดาเอานะ ถ้าอยากได้แบบครบเซตในการจ่ายราคาเดียวผมก็น่าจะตัวนี้แหละมั้ง เพราะว่าผมก็จ่ายครั้งเดียว แต่ของเวอร์ชันนี้ผมไม่รู้ ผมไม่รู้จริงๆ เพราะผมไม่ได้ซื้อในเวอร์ชันนี้เลย ก็ถ้าใครเคยซื้อของเวอร์ชันนี้แล้วลอง แล้วคุณซื้อไปกี่แพ็ค หรือว่าซื้อแค่ครั้งเดียวจ่ายกี่ครั้ง อ่ะ ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้ และโอเค อย่างที่บอกไป เราซื้อ จะซื้อดีไหม โอเค คำถามนี้ก็ค่อนข้างจะเกือบเกือบโลกแตกเลยแหละ ว่าเราสมควรซื้อเกมนี้ไหม โอเค ซึ่งผมก็จะมาบอกเลยนะ ว่าเราควรซื้อหรือไม่ควรซื้อ ซึ่งถ้าให้พูดตามตรง มันก็แบ่งเป็นสอง choice ได้สบายๆเลย ก็คือ หนึ่ง ไม่ควรซื้อ สำหรับคนที่ไม่ควรซื้อเลย หนึ่งเลย คนที่ อ่า อาจจะยังไม่ชอบเกมนี้โดยแท้ คือคุณอาจจะเล่น คุณเคยเล่น คุณโหลดมาเล่นแล้ว แต่ว่าคุณไม่ได้ชอบ คุณไม่ได้อะไรมาก ผมก็ไม่แนะนำให้ซื้อ ไม่แนะนำให้เสียเงินโดยใช่เหตุ เพราะว่าหนึ่งแหละ คุณถ้าคุณไม่ได้ชอบ คุณก็ไม่ได้ติดกับมันอยู่แล้ว แล้วก็คุณก็แค่เล่นเอาความสนุกเฉยๆ แค่นั้นก็พอแล้ว ก็เพียงพอแล้วสำหรับเกมนี้ เพราะว่ามันก็มีของโดยธรรมดา standard มาให้อยู่แล้ว อาจจะไม่ได้หวือหวาแบบคนที่แบบซื้ออย่าง อย่างเช่นผมนะ อาจจะไม่ได้หวือหวาขนาดนี้ แต่ก็นั่นแหละ ก็คือคุณไม่ควรจะซื้อ ถ้าเกิดคุณมองว่าเกมนี้ยังไม่ใช่ที่สุดสำหรับคุณ คุณไม่ควรซื้อเลยจริงๆ แล้วก็ถ้าสำหรับคนที่ควรซื้อก็คือหนึ่งแหละ คุณรักในเกมนี้ และคุณชอบในเกมนี้ และคุณ <laughs> หากินกับเกมนี้อย่างผม <laughs> ผมหาเกมกับเกมนี้เลย หากินกับเกมนี้ พูดผิดโทษที เพราะว่าผมก็นั่นแหละนะ ผมก็เริ่มมีชื่อเสียงได้จากเกมนี้เลย ก็ผมก็เลยหากินกับเกมนี้ด้วย แต่ว่าตอนที่ผมซื้อผมยังไม่มีชื่อเสียง ผมก็ซื้อมาเพราะผมรักในเกมนี้อยู่แล้ว แล้วก็ชอบเล่นในช่วงนั้นนะ แต่ช่วงนี้ก็มันคิดไม่ค่อยออกก็เลย ยังไม่ค่อยได้ทำ แต่ว่าเดี๋ยวมีคลิปมาเรื่อยๆอยู่แล้ว ไม่ห่างหายไปไหนแน่นอน เพราะว่าผมถือว่าช่องผมเป็น อ่า อย่างน้อยก็คอยประกาศข่าวสารอัปเดตของช่องแรกๆในไทยก็แล้วกันนะ โอเค ซึ่งนั่นแหละสำหรับคนที่ควรซื้อก็คือคนที่รักในเกมนี้แล้วสนุกไปกับมัน คือคุณ enjoy กับมันอ่ะ คุณก็นั่นแหละ คุณก็อยากสนับสนุนเกมหรือว่าคุณอยากได้อะไรที่มันแบบอลังการยิ่งขึ้น คุณไม่อยากสร้างจรวดลำเล็กๆแล้วอ่ะ ก็แนะนำให้ซื้อไปเลย นั่นเองนะ ถ้างบคุณพอนะ แต่ถ้างบไม่พอก็ทนทนเก็บไปสักนิดนึงก็ได้ ตอนนั้นผมเก็บแค่วันละสิบบาท ยี่สิบบาทนึง ผมก็ได้ละ น่าจะเพราะตอนนั้นราคาถูกด้วยแหละ แต่ตอนนี้ราคามันก็แพงขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะ ถ้าเทียบกับตอนที่ผมซื้อเมื่อก่อนอ่ะ ผมจำไม่ได้ราคาเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวขึ้นภาพ เออ ขึ้นภาพไปแล้วแหละ ก็นั่นแหละ เอาเป็นว่าตอนนั้นผมจ่ายในราคาค่อนข้างถูก ผมเลยไม่ค่อยเจ็บตัวมากด้วยละมั้ง แต่ว่าต่อให้มันขายในราคานี้ แล้วผมต้องซื้อในราคานี้ ผมก็จะซื้อนะ เพราะผมชอบเกมนี้ ค่อนข้างมากเลย แต่ว่าผมก็จ่ายไปค่อนข้างเยอะแล้วแหละนะ ก็โอเค มาถึงในส่วนต่อไปเลยก็คือถ้าซื้อมามันจะหายไหม ซึ่งตอบให้ตรงนี้เลยว่าไม่หายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ แต่บางคนถามว่าเกมนี้มันก็ไม่ได้ให้ล็อกอินบัญชีนี่หว่า ไม่ได้ให้ล็อกอินบัญชี Google ไม่มีการสมัครบัญชีอะไรเลย แล้วมันจะมาได้ยังไง อ่ะ ซึ่งในเมื่อก่อนตอนที่ผมยังเพิ่งหัดยังอยากอยากลองซื้อเกมนี้ผมก็เสียวๆส่วนนี้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ผมก็รู้แล้วว่าโอเค เกมนี้ระบบทำงานมันยังไง คือคุณต้องซื้อในบัญชี Play Store ของคุณเท่านั้น โอเคนะ โอเค มาเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูเลยด้วยกัน เพราะอยู่หน้านี้คนไม่เห็นภาพ โอเคนะ เนี่ย มาที่ Play Store เลย อ่า Spaceflight Simulator อะไรเนี่ย โอเค เรารอแป๊บนึงนะช้า Spaceflight Simulator นี่ อัปเดตวันที่สิบ นี่นะ ตัวนี้นะที่ผมเล่น อู้อุ้ย อันนี้ของใหม่นี่หว่า เอ้ย เดี๋ยวต้องลอง เดี๋ยวต้องลอง โอเค ซึ่งเกมนี้จะล็อกตามบัญชี Play Store ของเรา โอเคนะ อย่างเช่นผมใช้บัญชี Play Store ตัวนี้ นี่ tccraft tv โอเค แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราทำไมใช้ เราใช้บัญชีนี้จริงไหม แล้วก็นี่ไปดูประวัติการซื้อได้เลย ผมก็เติมเติมเกมไปก็หลายเกมอยู่นะ ก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะ <laughs> ผมก็เล่นหลายๆเกมนะ อ่า อยู่นะว่า Spaceflight Simulator นี่ไง ผมซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเมื่อวันที่ หก กันยายนปี สองพันสิบเก้า ปีนี้เท่าไหร่ สองพันยี่สิบเอ็ด ปีหน้าก็ สองพันยี่สิบสอง เกือบ สองพันยี่สิบสอง สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ประมาณ สาม เกือบ สี่ ปีแล้ว ซึ่งผมจ่ายมาในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ผมจ่ายครั้งเดียวเลยราคาเดียว ไอ้แพ็คที่ผมบอกไปอ่ะ ผมได้ทุกอย่างเลย ผมก็งงเหมือนกัน ปกติมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่า เออ เอาเป็นว่าผมซื้อแล้วผมได้ทุกอย่างเลยในราคาเดียว ก็แนะนำนะ ลองซื้อดู <laughs> ถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆก็ค่อย refund แล้วไปซื้อแบบ เออ โทษโทษ ก็ถ้ามันมันไม่ได้ทุกอย่างก็ค่อย refund แล้วไปซื้อเป็นแพ็คของส่วนขยายของบูปินดีกว่าให้พิมพ์เขียวมันใหญ่ขึ้นและได้อุปกรณ์ใหม่ๆเพิ่มขึ้น ซื้อแบบนั้นคุ้มกว่า ซึ่งนี่ประวัติการสั่งซื้อผมมีอยู่ในบัญชีนี้บัญชี tccraft tv ของผมเอง ซึ่งคุณต้องกรอกบัญชีให้ถูกนะ นั่นแหละ คือแค่แค่คุณซื้อผ่านบัญชีของคุณใน Play Store เดี๋ยวมันจะโหลดข้อมูลจากบัญชีเอง ซึ่งถ้าเราลบเกมแล้วเราอัปเดตไปแล้วเราโหลดใหม่ มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่าง โอเคนะ คือมันจะมันจะโหลดมาตอนเข้าเกมครั้งแรกมันอาจจะโหลดช้านิดนึง แล้วมันก็จะมาแต่ว่าสำหรับคนที่ เปลี่ยนโทรศัพท์ ซึ่งผมก็ได้ทำการทดสอบในโทรศัพท์ของเพื่อนผมแล้ว อันนี้ผมไม่มีภาพผมไม่ได้ทำมาให้ ก็ทดสอบมาหลายเครื่องนะ ก็ประมาณ สามสี่ เครื่อง โดยใช้บัญชีของผมเองโหลด มันก็ มันก็ไปให้ทั้งหมดเลยนะ มันก็มี มันก็มาให้หมดเลย มันไม่มีส่วนไหนหายเลย ซึ่งโอเค เอาเป็นว่า มันไม่หายแน่นอน ส่วนสำหรับคนที่บอกว่าอ่าเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วมันหาย คุณต้องลองไปเช็คดูว่าในเพคุณได้ซื้อในบัญชี Play Store นี้จริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งก็ ทำการอ่าวิธีการเช็คนะ ไปที่ไอ้รูปรูปโลโก้เราอะข้างบนขวา แล้วไปที่การชำระเงินและการสมัครการใช้บริการ ไปที่งบประมาณและการประวัติการสั่งซื้อ แล้วก็ลองเลื่อนๆหาดู ว่าคุณซื้อเกมในบัญชีนี้หรือเปล่า หรือว่าคุณซื้อในบัญชีอื่น เพราะว่าเท่าที่ผมลองมา มันไม่หายแน่นอน โอเคนะ สำหรับคนที่ อยากเล่นเกมนี้และอยากจะอุดหนุนเกมนี้นะ ก็ซื้อได้โดยตรงเลยจากตัวเกมเอง และไม่หายแน่นอน เพราะผมลองมาแล้วเรียบร้อย ส่วนของคนที่หายคุณต้องลองไปเช็คของคุณดู ว่าคุณซื้อถูกบัญชีหรือเปล่า เพราะว่าเกมนี้ ล็อกอินตามบัญชี Google ของคุณที่คุณซื้อเท่านั้น ถ้าคุณเปลี่ยนบัญชี Google มันก็หาย โอเคนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ก็แค่มาแนะนำให้เฉยๆว่าเราควรซื้อไหม ถ้าซื้อมันจะหายหรือเปล่า ซึ่ง อย่างที่บอกไป โอเค มาสรุปเลยกัน สำหรับ ควรจะซื้อไหมก็คือคนที่รักในเกมนี้และสนุกไปกับมัน ก็ควรซื้อ แต่ใครไม่สนุกกับเกมนี้แล้วก็แค่เฉยๆอ่ะ ไม่ได้เกลียดแต่ก็ไม่ได้ชอบ ก็ไม่ควรจะซื้อ เพราะว่ามันก็เป็นการเอาเงินไปเสียนะ เพราะว่ามันการเป็นการใช้เงินจริงอ่ะในการเสียแต่ว่า มันซื้อมาถ้าสำหรับผมผมคุ้มผมคุ้มค่าในสำหรับส่วนผมเอง ก็เอาเป็นว่าแต่คนที่ควรซื้อก็คือคนที่รักในเกมนี้ และซื้อมาจะหายไหมตอบให้ตรงนี้เลยว่าไม่หายแน่นอน แต่คุณต้องซื้อในบัญชี Google ของคุณเท่านั้นที่คุณซื้อ คุณต้องเอาไปเช็คดู โอเคสำหรับใครที่หายนะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับผมเต่าทีวีครับทีวีก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะ ก็สวัสดีผมครับ สวัสดีครับ ไปละ บาย และผมไม่แจกเกมเถื่อน โอเคนะ ใครที่มาขอเกมเถื่อนกับผม ผมไม่แจกและห้ามมาขอผม จบ